องค์กรมาตรฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาล สร้างเครือข่ายการทำงาน บริการประทับใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง เป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการบริหารจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดยการนำของนายเจนภพชัยวัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน อ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book A Week ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ได้รับสนับสนุน รถยนต์ดีเซล ชนิดสี่ล้อ จำนวนหนึ่งคัน จากองค์การยูนิเซฟประเทศไทย และท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือ ในการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนอยู่ห่างไกล รถห้องสมุดเคลื่อนที่ Mobile Library ได้ออกพื้นที่ให้บริการ และจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เชื่อมโยงกับศิลปะ ภายใต้ชื่อ ศิลปะกับการอ่าน กิจกรรมประกอบด้วย ชี้แจงการจัดกิจกรรม เล่านิทาน อ่านหนังสือที่ชอบ วาดภาพระบายสี สรุปเรื่องที่อ่าน เกมตอบปัญหาชิงรางวัล เป็นต้น โดยกิจกรรมการอ่านจะสานสัมพันธ์ของครอบครัวเมื่อเด็กยืมหนังสือไปอ่านที่บ้าน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับองค์การยูนิเซฟประเทศไทย ดำเนินการจัดกิจกรรม รณรงค์ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน อ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book A Week ภายใต้การประสานความร่วมมือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ประสานโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนำร่องโรงเรียนในจังหวัดเลย จำนวน สิบสี่ โรงเรียน ได้ดำเนินการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ หนึ่ง ส่งเสริมให้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้อ่านหนังสืออย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งเล่ม สอง ส่งเสริมให้โรงเรียนจัดกิจกรรมรักการอ่านให้กับนักเรียน สาม ส่งเสริมให้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้นำเสนอแนวคิด หรือสนับสนุนให้เกิดการอ่านกับเพื่อนๆในสื่อสังคมออนไลน์ โดยให้โรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม สามารถออกแบบกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน อ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book a Week ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน โดยมีงบประมาณสนับสนุน จากองค์การยูนิเซฟประเทศไทย โรงเรียนละ สองพันห้าร้อย บาท และในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การประสานความร่วมมือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต สอง ได้มีโรงเรียนในสังกัด และโรงเรียนที่เป็นเครือข่าย เข้าร่วมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน อ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book a Week เพิ่มขึ้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน ดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง จำนวน สี่ โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง จำนวน สิบ โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม จำนวน สี่ โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู จำนวน สอง โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม จำนวน หนึ่ง โรงเรียน ซึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน อ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book a Week ได้ดำเนินกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว และได้จัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน อ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book a Week รถห้องสมุดเคลื่อนที่ Mobile Library ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และองค์การยูนิเซฟประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมรวมใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตสอง เป็นการเปิดโลกการอ่าน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน อ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book a Week ในโรงเรียนที่เป็นเครือข่าย และโรงเรียนที่สนใจ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และรูปแบบออนไซต์ ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตสอง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินกิจกรรมจะส่งผลให้ผู้บริหาร ครู และนักเรียน หันมาสนใจการอ่านมากยิ่งขึ้น และมีนิสัยรักการอ่านในที่สุด ขอบคุณ องค์การยูนิเซฟประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีกิจกรรมดีๆ และโอกาสดีๆนี้ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรม ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน อ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book a Week ขอบคุณโรงเรียนที่ร่วมขับเคลื่อนไปกับเรา ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตสอง จะดำเนินกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ด้วยความมุ่งมั่น และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป